ไม่ได้จานเดียวอ่ะ
จ้าเพิ่งได้จานเดียวอยู่เลยพี่เฮง
มันเหลือกี่จานนะ
เออหนึ่งสองสามสี่มันมีสี่จานพี่เฮง ได้จานเดียวอยู่เลย ไม่มีคิวเหรอ มีคน
อ๋อวินวินท้าย
อ๋อ
วินท้ายก็เดินไปไหนได้สบาย
อ๋อ
ฮะ
แสดงว่ามีคนมาขับวินเยอะ
เนี่ยเหรอ
ตอนเนี้ย
มีสามคัน
ได้คิวสุดท้ายเนี่ย
มีสามคัน สามคัน
หยิบเอาเลยลูก พี่แหม่มลืมเอาไปให้เฉยเลย ลืมเอาไปให้น้องเขา
มันมาขับก็ขับตอนเย็นกันตอนนี้ไม่มีหรอก เอ๊ะ
แล้วทำไมพี่พี่พี่เฮงถึงไปเข็นไปเข้าวินสุดท้ายล่ะ ทำไมถึงไม่ไปเข้าวินสุดท้ายล่ะ
ก็หมายความว่า หมูมันมีสามคันใช่ไหม
จ้ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ออกไปคันแรก
เออ
พอกลับมาก็ต้องมาต่อบวย
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ค่อยๆต่อกันไป
เออก็เหมือนเข้าคิวอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยแจกของ พอแจกแจกเสร็จปุ๊บไอ้คนแรกได้แล้วก็ไปต่อท้ายมา
อ๋อใช่ไหม
ก็เหมือนก็เหมือนรถวินนี่แหละ แต่รถวินนี้เขาไปส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วมาเข้าวินก็คือถือว่าต่อท้ายเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ
ต่อท้ายหมายความว่าต่อท้ายคนที่อยู่ที่วิน จะมีกี่คันก็แล้วแต่ ถ้าคันนี้ถ้ามันมีสามคันเราก็ต่อคันที่สี่
อ๋อ
ถ้ามันมีอยู่ห้าคันเราก็ต่อคันที่ห้า
คันที่ห้าก็เป็นคันที่หกของเราเหรอ
เออเออที่หกที่เจ็ดแปดแล้วแต่ที่วิน มันมีกี่คัน
อ๋ออ๋อ
นะ
แล้วตอนนี้มันมีกี่คัน
ตอนนี้มีมีสามคัน
อ๋อ
เฮ้ยไปไหนหมดตัวนะ
นะ
ไปแล้ว
<laughs> เห็นไหมพี่เองเห็นไหม คนกำลังมีคนเยอะ
ไปกันแล้ว
ไปกันแล้วใช่ไหมไปเตรียมต่อเลยพี่
มันนั่งรอใคร
ฮะ
นั่งรอใครไม่รู้ไปไม่รู้ เออมาเอามา
เอาตายแล้ว อันนี้อันนี้ของน้องอิ๋วพี่เฮง
น้องอะไรนะ
อิ๋วน้องอิ๋ว
คนคนไหนเนาะ
มาถามน้องเขาก็ได้พี่ เอามาต้มยำหมูสับ
คนนั้น
หืม
อ๋อมันนั่งรอเพื่อนมันนึกว่านึกว่าไปรถโอ้
อ๋อ ก็มีรถ
ก็เคยเห็นหน้าว่ามันเคยมานั่งไง
นั่งรอเพื่อน
เออ ไปแค่ตลาดนี่แหละ
อ๋อ
ไม่ไกลหรอก
ตลาดนัดบ้านเรา
สิบบาท แต่ถ้าตอนเย็นนะวิ่งสิบบาทสิบบาทนี่ก็แป๊บเดียวได้ตังค์แล้ว
ห้าเลย คนเยอะเนอะ
อืมถ้า ถ้าประมาณสัก ห้าโมงครึ่งขึ้นไปแล้วนะ
อืม
ปั่นแล้ว ไม่ต้องวิ่งไกลวิ่งไกลเหนื่อยวิ่งใกล้ๆนี่แหละ วิ่ง
พี่เฮงได้สายไกลก็ดีพูดถึงนะ
ไปเช้าเช้าไปสายไกลฝั่งนู้นแต่ถ้าถ้าเย็น
เออเลยละ
ถ้าเย็นแล้วจะเริ่มเหนื่อยแล้วพอเริ่มเหนื่อยก็
ล้าใช่ไหม
เออเริ่มล้าเพราะวิ่งทั้งวันไม่ได้นอนด้วยไง
อ๋อ
พอไม่ได้นอนก็วิ่งวิ่งแค่ตลาดนัดนี่ก็พอแล้ว
อ๋อ มาม่าต้มยำน้ำข้นเส้นกรอบ
เฮ้ยลานมา
หืม ไม่เคยเห็นแกนะ
ลานกลับบ้านมาเลย เพราะแม่แกป่วย
อ๋อ
กลับมาแล้วกลับมาเมื่อวาน กลับมาวันนี้แหละ
แกอยู่ต่างจังหวัดนะ
เออ ออกปิกอัพมาผ่อนบอกเลยปีนึง ออกปิกอัพมาคัน
ของหนูอีแก่นะหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าของหนูแม่ย่านางรถแกดี
ของของของ
แกคุ้มครองแบบ
ของพี่ลานมือหนึ่ง
ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรเลยอ่ะ สาวๆกินมาม่าเส้นกรอบๆเลย โอ้โหนี่มันร้อนมากเลยว่ะพี่เฮง
ฮะ
อากาศบ้าเลย
แค่บ่ายวันนี้คนคนงานยังไม่เข้าทำงานเลย
เนี่ยเหรอ
เนี่ย
ไม่หรอก
เดินฮะ
ไหนน้องๆนั่งกินกัน
เออแล้วที่เดินนี่ด้วย
มัน
เฮ้ยมันเลิกเฮ้ยเลิกไม่เป็นเวลา
เขาเรียกว่ามันเป็นแบบ เขาเขากินพักกินข้าวไม่ตรงกันไง
เลิก เออ
แต่ละบริษัทอะแต่ละออฟฟิศอะพักกินข้าวไม่ตรงกัน อย่างน้องๆที่มากินยำนี่ก็เหมือนกัน บังเอิญบังเอิญอีกแล้ว อันนี้มาม่า จากมาม่าต้มยำเส้นกรอบ
คุยกันมาก่อนแล้วเนี่ยคุยกันมาก่อนวะเนี่ย
แม่หัวเราะเสียงดังอีกแล้ว
พี่เอายำมาม่าทะเลถุงหนึ่งครับ
ทะเลต้องจดออเดอร์ไว้ก่อนลูกยังมีคิวอยู่อีกหนึ่งสองสามชุด
สามชุดใช่ไหมครับ
เออไหวไหมลูกถ้าไหวก็เขียนออเดอร์ไว้ก่อนว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะลูกนะ พูด อันนี้หมูมะนาวบวกกุ้งหนึ่งร้อยบาท
ฮะ
หมูมะนาวบวกกุ้งจ้ะ
จานนี้นะ ต้องร้อยหนึ่งเลยนะ
จ้ะ แล้วก็บวกเส้นอีกห้าบาทหนึ่งร้อยห้าบาท
พออยู่บ้านนอกก็กล้ากินเหรอ <laughs> ฮะ
วิธีกินรสจัด
ก่อนยายไปรับจ้างตัดอ้อย
จ้ะ
ร้อยร้อยมาสามสิบห้าบาทโอ้โหตายนะ
เหมือนกันเลยสมัยก่อนเลยพี่เฮง
เออ
สมัยก่อนเราบ้านจนก็
เอา
หาข้าวโพดเลี่ย ข้าวโพดเลี่ยแล้วก็หอบมาจากในป่าในเขาอ่ะพากันหอบลากมา
ตัดอ้อยร้อยสามห้านะ
อย่าเมานะครับผม
ขอรอก่อนนะลูกนะครับ
สามห้าบาทเลย เราได้ตังค์
ใช่พี่
สองสองร้อยมัดเจ็ดสิบบาทตายแล้ว มาเลี้ยงหลานนี่แหละ ทีก็เอาหลานอุ้ม
สมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นเลยพี่เฮง
เอาหลานเอาหลานไปดงอ้อยด้วย ทำร่มให้นั่งแล้วปอกอ้อยให้กินเนาะ
เมื่อก่อนก็ไม่ไม่มีเงินไม่มีทองก็ ไปหักข้าวโพดรับรับจ้างหักข้าวโพดป้าก็ ไปได้ไอ ไปได้เขาเรียกว่าอะไรข้าวโพดที่มันแก่ๆแล้วก็มานั่งมันหน้าหนาวก็มานั่งโยนใส่กองไฟ ข้าวโพดแก่นะไม่ใช่ข้าวโพดอ่อนนะ เพราะความที่อะไรล่ะเพราะความที่จนน่ะล่ะ
จน จนก็มันเป็นอุปสรรคนะ
ใช่พี่ บอกว่าจนเป็นอุปสรรค
ตอนนี้กุ้งไม่มาใช่ไหม
โอ้อยู่ในบ้านเลยพี่เองพวกนี้ไม่ออกหรอกเด็กพวกนี้ เขาร้อนหน่อยนึงเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็ไม่ออกแล้ว ใครจะมาทน ทั้งทั้งที่ เราก็หาเลี้ยงเขา พอแล้วพี่ไม่ได้ใส่แล้วจาน
ฮะไม่เอาใช่ไหม
เพราะว่า
ไม่ไม่วางนี้ใช่ไหม
จ้ะเพราะว่าไอ้น้องอีกสามจานนะเขาใส่ถุง อันนี้ร้อยห้าบาท
อืม นะ น่ากินนะ
น่ากินไหม แต่เห็นราคาหนูไม่สู้นะ
จานนี้เท่าไหร่นะร้อยร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยรอบบวกเส้นห้าบาท
โอ้บวกเส้นด้วยเส้นแยกต่างหาก
จากเป็นร้อยห้าบาท
เมนู เมนูอะไรนะหมูมะนาว
กุ้งหมูมะนาวพี่ พี่เฮงจานหนึ่ง
ก็เหลือ เหลือเหลือจานนี้จานเดียวแล้วไหม
แล้วก็เหลือใส่ถุงใช่ค่ะโต๊ะเดิมพี่จานเดียว ยำข้าวโพดปั่น ขอบคุณมากค่ะ วันนี้มีหนุ่มหล่อมาส่งให้
เฮ้ย นะไม่ใช่
อ่ะ
เราต้องดูจังหวะด้วยว่าง <laughs> ตอนไหนตอนไหนไม่ว่างก็ไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ได้ไหนไม่ได้ว่างก็ไม่ได้มา
ส่วนมากจะมาที มันมามาผมมามาช้าไปแล้วอะ
ส่งเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่เอง
ใช่ มาช้าไปใช่ไหม แม่บอกมาดีมาสายดีกว่าไม่มา
มาใช่มาช้าดีกว่าไม่มา
อันนี้อันนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่พี่เฮงขอบคุณมากเลยพี่
เดี๋ยวถ้าถ้ามองมาเห็นคนเยอะเดี๋ยวจะมา
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยำให้ทันก็แล้วกัน
สาธุ โอ้